จริงๆ ฉันทำอะไรแบบนี้ก็บ่อย แต่ก็ยังตื่นเต้นนะคะเนี่ย ชีวิตฉันลำบาก ผ่านอะไรมามาก ถ้าเขียนหนังสือก็คงจะเขียนได้สามเล่มเลยล่ะค่ะ ไม่มีงานไหนที่ฉันไม่เคยทำค่ะ เคยทำร้านเสื้อ เปิดร้านขายโจ๊ก ขายหนังสือ ทำงานติดตั้งโปรแกรมในร้านดอกไม้ และงานสุดท้ายก็คืองานขายประกันค่ะ ฉันทำงานอย่างตั้งใจไม่พักมาตลอด สิบห้า ปีเลยเลยค่ะ แต่เพราะหนี้มันสะสมไปเรื่อยๆ ก็เลยต้องไปกู้เงินมาโปะ ใช้บัตรเครดิตมาโปะ มันเป็นชีวิตที่น่ากลัวมากๆ ไม่แม้แต่อยากจะกลับไปคิดเลยค่ะ แล้วตอนที่ฉันไปตรวจสุขภาพ หมอก็วินิจฉัยว่าฉันเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์ค่ะ ทำให้ฉันต้องเข้าผ่าตัด เข้ารับการรักษาและก็พักประมาณ หก เดือนค่ะ ต่อให้ฉันกลับไปทำงาน ร่างกายมันไม่ไหวค่ะ เพลียมากๆ หัวหน้าทีมในบริษัทประกันที่ฉันทำอยู่ ก็แนะนำเฮโมฮิมให้ฉันค่ะ ฉันก็ได้กินเฮโมฮิมค่ะ หลังจากกินแล้วมันก็ช่วยได้มากเลยล่ะค่ะ ฉันเกิดคำถามว่าทำไมครอบครัวเราไม่ดีขึ้นเลย เหตุผลมันคืออะไรกันแน่ แล้วฉันก็เริ่มหาหนังสือมาอ่านค่ะ ฉันอ่านหนังสือเยอะมาก ฉันอยากลองใช้ชีวิตตามที่ฉันอ่านในหนังสือ ฉันพยายามอย่างมาก มากจริงๆค่ะ แต่ฉันทนอยู่แบบนั้นต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ฉันก็เลยเอาหนังสือพวกนั้นไปโยนทิ้งภายในสองเดือนเลยค่ะ ตอนฉันไปงานสัมมนา ท่านประธานพูดตรงข้ามกับหนังสือเลยล่ะค่ะ ระหว่างที่ฉันฟังท่านประธาน ฉันก็คิดว่าถ้าฉันใช้ชีวิตตามที่ท่านพูด ฉันก็เกิดความมั่นใจว่าฉันเองก็คงจะมีชีวิตแบบนั้นได้เหมือนกัน ฉันก็เลยเขียน ไลฟ์ ซีนาริโอ ค่ะ ความตื่นเต้นที่เหมือนมันจะเกิดขึ้นจริง ความคิดที่ว่ามันเหมือนจะสำเร็จได้จริง ทำเอาใจฉันเต้นแรงมากๆเลยล่ะค่ะ ฉันนอนไม่หลับเลยค่ะ ฉันเขียนลงไปรวดเดียวเลยค่ะ ผลตอบรับจากครอบครัวเหรอคะ <laughs> คุณจะเริ่มทำอะไรอีกเหรอ?
ผมก็ไปหาวิดีโอของท่านประธาน แล้วก็ตั้งใจฟังครับ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือการบรรยายอื่นๆ พอผมได้ฟังแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้หากดูระยะยาวแล้วน่าจะมีความเป็นไปได้ ชีวิตก่อนเจอกับอะโทมี่กับหลังเจออะโทมี่มันต่างกันมากๆเลยครับ เพราะอะโทมี่ทำให้ผมมีชีวิตที่เลือกเองได้ และได้รับการยอมรับจากคนจำนวนมาก ซึ่งสำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องที่สวยงามมากครับ
คนส่วนใหญ่จะเขียนในสิ่งที่เราหวังอย่างเลือนลางค่ะ แต่ใน ไลฟ์ ซีนาริโอ นี้เราจำเป็นที่จะต้องเขียนให้เป็นรูปธรรมค่ะ ว่าเราวางเป้าหมายกี่ปีเมื่อไหร่และทำอะไร ฉันขับรถ เอส เอ็ม สาม เกียร์ธรรมดาอยู่ค่ะ แต่ในปี สองพันสิบสาม ฉันจะซื้อ เอส เอ็ม ห้า ในราคา แปดแสน บาท แล้วปี สองพันสิบห้า ฉันจะซื้อ Genesis ราคา สองจุดสอง ล้านบาท และเป้าหมายสูงสุดคือในปี สองพันยี่สิบห้า ฉันจะซื้อ Benz S-Class ราคา สี่จุดสี่ ล้านบาท ฉันวางแผนไว้แบบนี้ค่ะ แต่พอฉันทำธุรกิจอะโทมี่ได้สองปี ฉันก็ได้เปลี่ยนเป็น Genesis เลยค่ะ แล้วปีที่แล้ว ฉันก็ได้ซื้อ Volvo เอส เก้าสิบ ตอนนั้นพวกเราเช่าคอนโดขนาด แปดสิบห้า ตารางเมตรอยู่กันค่ะ แต่ฉันวางแผนว่าในปี สองพันสิบสาม จะย้ายเข้าคอนโดขนาด เก้าสิบเก้า ตารางเมตร และในปี สองพันสิบหก ฉันก็จะย้ายเข้าคอนโดขนาด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร และสุดท้ายคือปี สองพันยี่สิบสาม จะซื้อบ้านกลางภูเขาในที่ดิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางวา ขนาดบ้าน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตารางเมตรค่ะ ฉันเขียนไว้แบบนี้ค่ะ ซึ่งปี สองพันสิบเก้า พวกเราก็ได้ซื้อบ้านกลางภูเขาแล้วล่ะค่ะ พออยู่ไปก็นึกถึง ไลฟ์ ซีนาริโอ ขึ้นมาเลยค่ะ เพราะบ้านของฉันที่ดิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางวา ขนาดบ้าน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตารางเมตรเป๊ะเลยค่ะ ทำเอาฉันขนลุกเลยล่ะค่ะ เพราะฉันเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์ ทุกหกเดือนฉันจะต้องไปตรวจสุขภาพอยู่เสมอค่ะ เมื่อตรวจเลือดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นค่ามะเร็ง ค่าตับ เบาหวานก็ดีหมดเลยค่ะ หมอพูดแบบนี้ค่ะ ตอนนี้มะเร็งก็อยู่ในสภาวะเกือบหายขาดแล้ว แล้วสุขภาพก็ดีมาก จริงๆแล้ว สิ่งที่ฉันไม่ชอบมากๆเลยก็คือการออกกำลังกาย ล่าสุดฉันเริ่มออกกำลังกายแล้วค่ะ เริ่มเล่นโยคะ เล่นพิลาทิส เล่นโยคะหนึ่งวัน เล่นพิลาทิสหนึ่งวันต่อสัปดาห์ค่ะ ตอนนี้ฉันได้ดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายแล้วค่ะ เออจริงๆฉันเป็นคนไม่ค่อยร้องไห้นะคะ แต่ตอนที่เออลูกชายไปเรียนต่างประเทศ ตอนไปส่งเขาที่สนามบิน ระหว่างที่เดินทางออกจากสนามบิน น้ำตาของฉันก็ไหลออกมาเลยค่ะ แล้วตอนเย็นวันนั้น ฉันกลับบ้านมาก็เปิดดูอัลบั้ม เห็นรูปที่เขาเติบโต ฉันร้องไห้หนักมากๆเลยค่ะ ฉันต้องแยกกับลูกคนที่สองของฉัน เพราะต้องทำงานตั้งแต่ตอนเขาแปดขวบ ฉันไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยค่ะ พาไปฝากโรงเรียน ฝากโรงเรียนสอนพิเศษ ไม่ได้เลี้ยงเองโดยตรงเลยค่ะ พอเห็นลูกเติบโตมาอย่างดี ฉันรู้สึกขอบคุณพวกเขามากๆเลยแล้วค่ะ แล้วการที่ฉันได้ support ให้เขาไปเรียนที่อเมริกาอย่างที่เขาต้องการได้อย่างเต็มที่ ฉันก็รู้สึกขอบคุณอะโทมี่จริงๆ การเจออะโทมี่ทำให้ฉันสามารถทำให้ลูกของฉันได้ไปเรียนในสิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ฉันดีใจและประทับใจที่สุดในบรรดาสิ่งที่ฉันทำสำเร็จใน Life Scenario เลยค่ะ ฉันจะทำธุรกิจอะโทมี่ต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะฉันได้ทำมันสำเร็จด้วย Life Scenario แล้วเหล่า partner ต่างก็กำลังพยายามอย่างมาก เพื่อมีชีวิตอย่างที่เขาต้องการ เพื่อทำเป้าหมายของพวกเขาให้สำเร็จกับอะโทมี่ ฉันก็จะทำหน้าที่แนะนำและอยู่กับพวกเขา เป็นคน support ที่มั่นคงให้กับพวกเขาค่ะ เพราะฉันได้ประสบมาโดยตรงและทำสำเร็จได้จริงๆ ฉันก็น่าจะเข้าหาและแนะนำ partner ได้จากใจจริงค่ะ เหมือนกับที่ฉันเขียนและทำสิ่งที่อยู่ใน Life Scenario ได้สำเร็จ และฉันเชื่อมั่นว่าคนจำนวนมากก็จะทำมันสำเร็จได้ด้วย Life Scenario ค่ะ สำหรับฉันแล้ว Life Scenario คือพลังขับเคลื่อนให้ฉันมีชีวิตต่อไปค่ะ